1.5 mile ไม่ขึ้น <laughs> My goodness.
1.5 miles until home.
อันนั้นพี่น้อง อันนี้ เป็นที่ที่ทรายพาทุกคนมาเดินเนาะตั้งแต่ตอนแรกที่ว่า Malham <laughs> ทรายออกเสียงไม่ถูก Malham มันจะมีหลายที่เดินเดินทั้งวันเลยวันนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือ อีกตรงหนึ่งที่เป็นน้ำตกแล้วจ้ะที่ทรายถ่ายให้ดูตะกี้นี่แหละก็จะเป็นอีกหนึ่ง adventure ที่จะต้องเดิน ไปไกลมากเลย 1.5 ไมล์ก็คือ1ไมล์ 1.5 ไมล์ถึงจะถึงที่จอดรถ อันนี้คือเดิน รอบทั้งหมดเลย พวกไซมาวันนี้คุ้มมากๆก็คือเดินเดินทั้งวันเลยจ้ะ พี่น้องคะ นั่นละจ้ะ ใส่ก็เลยถอดเดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่หมวกนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราเดินไปนี่ มันก็จะอุ่นขึ้น ทีนี้นะเวลาเราหยุดอย่างนี้นะจ๊ะ มันก็จะหนาวใส่ก็เลยทั้งเดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่นะจ๊ะพี่น้องเนาะตะกี้ที่พาหยุด หยุดเดิน เนาะคือเดินมาไกลแล้วนะที่เริ่มวิดีโอใหม่นี่คือหยุดเดินที่เด็กน้อยสองคนเนี่ยพักกินข้าว ตรงที่เขาขายแซนด์วิชนะพี่น้องจ๋า เนาะใส่ก็เลยหนาวก็เลยได้ใส่หมวกอีกนี่แหละ คนก็เดินเยอะมากเลย คนมาเที่ยวเยอะ ที่ท่องเที่ยวอังกฤษส่วนใหญ่ก็ เป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วค่ะ เที่ยวตามธรรมชาติเดินทั้งวัน ถ้าไม่เที่ยวตามธรรมชาติก็เที่ยวตาม อะไรนะเขาเรียก ประวัติศาสตร์เก่าๆ ประวัติศาสตร์เก่าๆค่ะที่นี่ วันนี้ทั้งวันเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาแต่เช้าค่ะ เพราะกว่าจะเสร็จภารกิจกับคุณย่าเนาะค่ะเราก็ถึงจะได้มา พอมาถึงที่นี่ก็ อุ้ยเดียเดียแม่นี่ ก่อนจะมาถึงที่นี่ก็ประมาณ เกือบเที่ยง บอกเด็กน้อยดูกวางค่ะ ชี้ให้เด็กน้อยดูกวาง แต่ว่าเขาขึ้นไปทางนู้นแล้วค่ะ กวาง กวางเมื่อกี้นี่เดินอยู่แถวนี้ เอา เมื่อกี้ชี้ให้เด็กน้อยดูกวางจ้ะเห็นว่าพ่อไม้ดูเขาไปแล้วไปไหนไม่รู้ นึกว่าเป็นหมาจ้ะตอนแรกทรายเห็น สวยมากๆพี่น้องค่ะสวยมากทรายยิ่งชอบอยู่ไอ้พวกที่เป็นแบบว่า ธารน้ำเสียงน้ำเนาะแต่ไม่ได้ลึกมากแบบนี้พี่น้อง ยิ่งหน้าร้อนนี่โอ้ยทรายว่าน่าจะน่ามาเนาะแต่ปีนี้พวกทรายหน้าร้อนไม่อยู่ทรายก็เลยมีโอกาสก็เลยมาเลย เพราะว่าหน้าร้อนทรายจะ ไปที่ไทยเรานะจ๊ะ กลับมาไมเคิลก็จะยุ่งงาน เพราะขับรถไกลพอสมควรก็คือมันแบบว่าทางขึ้นเขาลงห้วย ต้องเชี่ยวชาญสักหน่อยถึงขับได้
Look on the edge here. There's a tiny.
โอ้เต็มเลยเนาะลูกเนาะโอ้ยมีแต่เงิน นี่เขาเอาเงินสัก เห็นบอกอุ้ยกระเทียมป่าเริ่มออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวใส่ไทยให้ดูกระเทียมป่า นี่จ้ะ นี่ กระเทียมป่าหอมเลยเพิ่งออกนะหอมหอมทรายเพิ่งเห็น เห็นไหมกำลังเป็นหย่อมหย่อม เพิ่งออกค่ะหอมมากๆเลย เอาให้ดม หอมเหมือนกระเทียมบ้านเรา คนเขาก็มาเที่ยวเยอะ ยังอยู่ในฤดูหนาวของประเทศอังกฤษอยู่นะคะแต่ว่ามันอุ่นขึ้นแล้วในปลายฤดูหนาวนะจ๊ะ ใกล้จะสิ้นฤดูหนาวเนาะ ประมาณ8องศา10องศาได้จ้ะ เมื่อเช้า8เนาะตอนนี้ประมาณ10องศา สวยมากคนก็เยอะพี่น้องเดินมา หอมมากๆกระเทียมป่า ออกแล้ว นี่ได้กลิ่นกระเทียมก็ ชื่นใจแล้วค่ะคิดถึงอาหารแล้วส้มตำกับใบกระเทียมป่านี่อร่อยจ้ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะนุ่นลำธารอยู่ฝั่งนู้นเขาก็เดินเลียบลำธาร ไปทุกที่แต่ละที่ก็จะมีที่ปิดประตูปิดประตูเปิดเพราะว่ามันเป็นทางผ่านระหว่าง ไอ้นั่นจ้ะระหว่าง ฟาร์มไม่หมาเป็น เห็นไหมมันก็จะเป็น ของฟาร์มเขาแล้วพี่น้องนี่แต่มันก็จะมีที่สาธารณะให้เดิน ไปอย่างนี้จ้ะ เราต้องปิดประตูเพราะว่าเดี๋ยวแกะเดี๋ยวอะไรเขาออกนะพี่น้องเขาก็เขียนไว้อยู่หรอกว่า กรุณาปิดประตูอะไรพวกนี้นะคะ เวลาเราเดินผ่าน สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ย คุณเห็นบ่แกะเขาเจ้าค่ะแกะเขาอยู่ข้างบนนู่นเมลี่เห็นแกะไหมลูกฝั่งนู้นนู่น นู่น เห็นไหมก็จะอยู่อย่างนี้แหละจ้ะทรายซูมให้ดู มันเป็นที่เนินเขาด้วยนี่เห็นว่าพี่น้องทรายซูมไกลพอสมควรเลยเห็นไหม นน เขาก็อยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเป็นแกะที่ เลี้ยงข้างนอกเนาะแต่ว่าแกะในตอนนี้นะ เดือนกุมภาพันธ์นี่ของฟาร์มที่ทรายทำงานนี่เอาเข้าข้างในจ้ะเพราะว่ารอคลอด ของเราคลอดปลายเดือนกุมภานี้ก็คลอดแล้วเราไม่ให้คลอดข้างนอกเพราะมันหนาว แกะมีโอกาสเป็นปอดบวมเป็น ปอดอักเสบตายง่ายได้ง่ายเนี่ยนะพี่น้องแต่ว่าพันธุ์ไหนที่เขาคลอดข้างนอกเขาก็จะเอาไปแบบนี้จ้ะ นี่คือแต่ว่าจะได้คลอดนู่นเด้พฤษภาหนุนจ้าเมษาพฤษภาจะถ้าพันธุ์คลอดข้างนอกแต่พันธุ์ที่คลอดเร็วเหมือนพวกทรายผสมพันธุ์เร็วก็จะ เอาไว้ข้างในจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปบ้านนี้ สองสาว สนุกกันใหญ่จ้ะ เอลีมีเพื่อนมาก็จะไปประมาณนี้แหละจ้ะ
Wait, let me carry. Why? It's on.
เห็นไหม จะมี gate หมายถึงว่าประตูเนาะค่ะ gate ฟาร์มของเพิ่นจ้ะ
Where is it? It's got stuck. What's that?
เห็นไหมพี่น้องจะเป็นไอ้นั่นเก่า บ้านเก่าๆบ้านเก่าในฟาร์ม ที่เขาแบบว่าเอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะเขาน่ะนะจ๊ะจะเป็นแบบนี้จ้ะ ข้างในนั้นก็จะเป็น โล่งอะนะพี่น้องคะ แต่เขาไม่ใช้แล้วล่ะตอนนี้ใช้ว่าแต่เขาเก็บไว้ แต่ว่าก็คงความเก่าแก่ไว้นะจ๊ะ เห็นไหมมันพังลงหมดแล้ว เดินไกลมากจ้ะ Thank you ใกล้จะถึงที่จอดรถเราแล้ว เห็นไหมเราจอดตรงนั้น แต่ว่าตอนเราไปเราไปนู้นแล้วก็อ้อมกลับจ้ะอ้อมกลับมาทางนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้คือ วิดีโอก่อนนะจ๊ะใส่ถ่ายไว้วันนี้มาทั้งวันเราก็ถ่ายไว้ดูเนี่ยนะจ๊ะพี่น้อง เก็บไว้ดู มาเปิดดูย้อนหลังแต่ละปีเราทำอะไรบ้างอย่างนี้พี่น้องคะ สองคนก็ยกกันดีดี ถึงแล้ว แถวหมู่บ้านที่เราจอดรถเราไปนู่นค่ะพวกจอดใช่จอดรถไว้ตรงนู้น อันนี้คนจอดเต็มเลย แต่พวกใส่ไปจอดตรงที่เสียเงินนะจ๊ะพี่น้อง หนึ่งวันทั้งวันเลย7 ปอนด์ นี่เห็นไหมเขามีนี่ Bed and Breakfast พี่น้อง นี่มาพักได้ ไหมแม่น้ำไหลผ่าน กลางหมู่บ้านเลยข้างๆหมู่ เข้าไปในนู้นเป็นกลางหมู่บ้าน แบบสวยนะพี่น้อง ไป วันนี้ทรายก็จะจบคลิปไว้แค่นี้จ้ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอทรายหน่อยนะคะ นี่เห็นไหม หมู่บ้าน โอเคค่ะทรายไปแล้วนะคะ พี่น้องจ้า เห็นไหมพี่น้อง ตอนนี้เป็นที่ popular กันมากๆ อันนี้2 ปอนด์จ้ะหยอดในนี้ แต่ว่าอันนี้คือจอดตามถนนนะคะหมายถึงจอดตามถนน ที่ไม่ใช่เหมือนพวกทรายจอดนะจ๊ะเนาะนี่ตามถนนไปนู่น แต่ว่าใครไม่หยอดก็ไม่เป็นไรหรอกทรายคิดว่า แต่ว่าคือหมายถึงช่วย แถวแถวนี้เนี่ยนะจ๊ะเนาะแต่พวกทรายจอดข้างในนู่น